หนูขับเบนซ์แต่พกบัตรคนจนไม่กล้าไว้ว่ากันนะคะอย่าดราม่า เอออันนี้แหละ คือถ้าบัตรคนจนเนี่ยอันนี้ผมอยู่ตรงกลางนะ มันต้องไปโทษรัฐบาลที่แล้ว ถ้าเรื่องกลั่นกรอง
อืม เพราะว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ได้กันมา
อ่าไม่ใช่โทษรัฐบาลโทษข้าราชการรัฐบาลชุดที่แล้วก็ได้
เพราะว่ามันเป็นเกณฑ์ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว
อ่าเขาไม่ได้มีการแก้เกณฑ์อะไรเลยบัตรคนจนมันมีมายังไงก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะมีบางท่านเมื่อวานโพสต์เลย อุ้ยได้เงินไปซื้อบัตรคอนเสิร์ต เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงประการใดแต่กรณีเขาใช้เกณฑ์บัตรคนจนเนี่ยท่านผู้ชม จริงๆมันเป็นข้อเสนอ ของ แบงก์ชาติ ผู้ว่าแบงก์ชาติ
อืม ค่ะ
เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนี่แหละที่บอกให้แจกเฉพาะคนจน
กลุ่มเปราะบาง อย่างเช่น ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นี่ไงปปช ก็บอกให้แจกกลุ่มนี้ จำได้ไหม
ค่ะ จำได้
นักวิชาการทางการเงินอดีตผู้บริหารแบงก์ชาติเข้าชื่อกันร้อยกว่าคน ตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาเข้ามาใหม่ๆ ทำหนังสือเปิดผนึกก็บอกให้แจกกลุ่มเปราะบาง
อืม
ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
พรรคการเมืองฝ่ายค้านก็เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้น เอาเฉพาะเฟสแรกเนี่ยด่ายาก อ้าวพูดกันตรงๆ ใช่ไหมใครจะมาบ่นว่าเอาภาษีของคนที่จ่ายภาษี ไปจ่ายแบบนี้ เอ่อมันเป็นเรื่องที่เฉพาะประเด็น สิบสี่จุดห้า ล้านเนี่ยเห็นพ้องต้องกัน ถามผมส่วนตัว ผมก็เป็นคนจ่ายภาษี แล้วไม่ได้ แต่ผมก็รู้สึกว่าจากภาพที่ปรากฏ ก็ดีใจนะ
ดีใจแทน ดีใจแทนคนที่ได้ค่ะ
หมายถึงเอาเท่าที่ภาพส่วนมันจะมีคนรวยหลุดเข้าไปได้อันนั้นเนี่ยอย่างที่ว่า ไอ้บัตรคนจนเนี่ยมันมีฐานมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนข้าราชการชุดก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เอานี่ไงแต่ถ้าถามผมเป็นการส่วนตัวเนี่ย เคยเห็นคนที่ได้แล้วก็ดีใจกับเขานะ น้องไบรท์
ใช่ หลายหลายท่านเนี่ย ที่บอกว่าในชีวิตไม่เคยมีเงินหมื่นน่ะ
เออแม้กระทั่งเขาจะเอาไปใช้หนี้ผมก็ยังดีใจกับเขาเลย
ก็จะได้หมดหนี้
เออหรือไม่หมดก็บรรเทาเบาบาง
ค่ะ
คนมันไม่มีก็ไม่มีนะ
บางท่านเนี่ยบอก ไม่เคยมีเงินหมื่นในบัญชีมาก่อนเลยในชีวิต
ปรากฏการณ์นี้เนี่ยทำให้เห็นว่า คนไทยจำนวนมากจริงๆนะ ไม่เคยมีเงินหมื่นเลยนะ หมายถึงจะถือในคราวเดียวกันเนี่ย แล้วบางที ชีวิตนี้ ซื้อข้าวเป็นกิโลอ่ะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ซื้อข้าวเป็นกระสอบแล้วดีใจถึงขนาดชวนพรรคพวกเช่าซาเล้ง มาซื้อข้าวเป็นกระสอบแบบเนี้ย
ค่ะ ขนทีเดียวเอากลับบ้านเนี่ย คุณยายท่านเนี้ยค่ะ ที่บุรีรัมย์อะค่ะ
เออ
บอกปกติซื้อทีละกิโล สองกิโลมันหมดเร็ว
อืม
นี่หนนี้แหละได้ซื้อเป็นกระสอบว่าจ้างรถมาเลยนะคะ พ่วงข้าง
อืม
นี่ค่ะ
อ้าว
มากับเพื่อนบ้าน
เป็นลมเป็นแล้งมันก็มี อย่างที่บอกอ่ะ
คือเป็นลมตั้งแต่ที่บ้าน เพราะดีใจมาก แล้วก็มาเป็นลมต่อที่หน้าธนาคารเนี่ยค่ะ
อืม นี่ฮะท่านผู้ชม
เป็นลมตั้งแต่บ้านแล้วอ่ะ
แต่ถ้าถามว่า แจกแล้ว อย่างที่ว่า มันก็ไม่เป็นไปตามไม่ได้เป็นไปตามที่หาเสียงไว้ใช่ ถูกไหม
ค่ะ
เพราะหาเสียงอายุสิบหกปีขึ้นไปทุกคน และต่อมาปรับเปลี่ยนไปเอากับเอารายได้กับเงินฝากมากำหนด แล้วจะให้เป็นดิจิตอล อาจจะจริงๆไอ้เรื่องดิจิตอลกับเงินสดเนี่ยไอ้หาเสียงเป็นดิจิตอลแจกเป็นเงินสดไม่มีใครว่าหรอก
ใช่ เพราะว่ามันใช้ง่ายกว่าถ้าเป็นเงินสด
แล้วชาวบ้านจำนวนมากก็ยังเชื่อว่าดิจิตอลเนี่ยจะเป็นการเอื้อในทุน
อ่ะ
ฟังจากเสียงอ่ะ
คุณป้าที่คลองเตยเนี่ยค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าถามกันเดี๋ยวจะต้องถามผมอยากจะประมวลสักหน่อย อ่าไม่ได้ลงไปในเรื่องเล่าเช้านี้อ่าต่อไปให้รู้นะ พี่ได้ตกลงกับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้ว เออสามารถจะใช้เขาได้เลย
เพลง
อ่าถูกต้อง อ่าสิทธิของกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ขอบคุณแกรมมี่จริงๆ ขอบคุณมาก อ่าต่อไปผมจะได้ใช้ให้สบายใจ
เราก็จะได้ทำ เอ็ม วี อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดตะกี้เพลงที่เอามาประกอบนี่ได้หมดเลยนะ
อืม
อาทิตย์ TikTok เนี่ย แต่ในรายการกลัวพลาด อย่างที่บอกไป <laughs> เอามีเพลงตั้งเยอะเนี่ยใช่ไหม
ใช่โอ้โห
ที่เขาไปตัดคลิปเนี่ย
เยอะแยะค่ะ
อ่า
ใช้ได้หมดเลย
อ่ะ ไปประมวลภาพกันสักหน่อยระหว่างนี้เพื่อสะสมยอดท่านผู้ชม อ่ะและแสดงความเห็นมา อ่ะไปประมวลกันหน่อย
นี่นี่เงินนี่หนึ่งหมื่นเลยนี่ดีใจครับขอบคุณหลายๆรัฐบาล
พายายมาคอยกดเงินหมื่นนี่ครับ มาคอยกดเงินหมื่นไหมยาย ครับ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดเลยครับอ๋อหมดเลยไง
ครับผม
ยายน้ำตาจะตกร้องไห้อะตื่นเต้นดีใจว่าเป็นลมตั้งแต่บ้านแล้วอะ
อยากบอกอะไรกับนายก
ค่ะ
ขอบคุณรัฐบาลครับ ที่ให้ต่อชีวิตผมหนึ่งหมื่นบาทขอบคุณครับ
ดีใจมากเลยค่ะ ซื้อหม้อหุงข้าวหม้อข้าวพัง
ตื่นเต้น ไม่เคยมีเงินหมื่นไม่เคยมีเงินพัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับ ป้าใจเย็นๆป้าใจเย็น
สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจไหมยาย
มาก
ฮะ
มากมายไกลกอง มากมายไกลกอง
ใช้หนี้ของ กู้นอกระบบ ของลูกด้วย
มันมันมันก็ท้อนะพี่บางคนเขาได้บางทีคนก็ไม่ได้ ผมก็ต้องนั่งดูเขาเนี่ยเขาบอก สิ้นปีว่ารอไปเถอะ รอเหมือนเศรษฐาเศรษฐาตัวนี้เชิดผมไปแล้วอะ
รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไหร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไหรฉันรอเงินดิจิตอลอยู่
นั่นแหละครับท่านผู้ชม อ่าเงินรอดิจิตอลนี่คือเฟสต่อไปซึ่งขณะนี้ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานตรงไปตรงมาเลย เอ่อที่เริ่มโอนวันที่ ยี่สิบห้า นี่เป็นครั้งแรกที่ไม่เลื่อน
จริงค่ะ
ใช่ไหม
จริง
ครั้งแรกที่ไม่เลื่อน
ค่ะ เพราะที่ผ่านมา
แล้วมันก็เกิดภาพความสุขแบบนี้จริงๆ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เนี่ย อ่าแล้วก็เชื่อข้อดีของกลุ่มเปราะบาง ก็คือ เราก็เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยกดหมดเลย
กดทั้งหมื่นเลยอะค่ะ
แล้วใช้เลย
ใช่ มีเป็นส่วนน้อยที่แบบกดเอามาเท่าที่จำเป็นก่อน แต่ส่วนใหญ่จะกดหมดเลย
อ่าเท่าที่สำรวจเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยกดหมดเลย
แล้วก็ใช้เลยด้วยนะคะ ในวันแรกที่ได้
อ่าแทบจะไม่ทันข้ามวันแม้ใจอยากจะกอดสักสองวัน
ใช่ ใช่ แต่ว่ามันมีเรื่องจำเป็นต้องใช้ก็ไปซื้อข้าวของกันเลยค่ะ
อ่ะ แล้วนี่หลักการก็คือท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมที่บอกว่าเออ กรณีอย่างนี้เนี่ย ผมอยากจะมีความเห็นนิดนึงนะ ว่า ถ้ามองในมุมโมเดลที่ต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจ นี่เป็นวิธีที่ไม่มีคอร์รัปชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา เพราะว่ามันตรงสู่ประชาชนเลย
อาใส่หมื่นก็ได้หมื่นเลย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม อ่ะเรานึกดูเขาครหากัน ทำถนน ก็จะมีข้อสงสัย
ค่ะ
สร้างอาคารก็มีข้อสงสัย ทำฝายทำโน่นทำนี่ ไอ้ที่เขาว่ากันน่ะ ว่ามีการหักเปอร์เซ็นต์อะไรยังไงหรือมีคำเปรียบเทียบว่า ให้ไอศครีมไป กว่าจะไปถึงประชาชนเนี่ยเหลือแต่ไม้ ไอศครีมมันดูดกันไปก่อนหน้าหมด แต่วิธีการแบบนี้ถ้าเรามองในแง่ที่ประชาชนจะเป็นคนกระตุ้นเศรษฐกิจ มันหมายถึงเขาจะเป็นคนเอาเงินไปก่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย เรื่องนี้ไม่มีคอร์รัปชันทุจริต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ ทุกบาทมันไปหาเขาแบบนี้
อืม
อ่าเรามองในมุมนี้นะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น เดี๋ยวติดตาม จะหมุนกันได้สักเท่าไหร่ อันนี้น่าสนใจมาก จะหมุนกันได้สักเท่าไหร่ อันนี้จะมีคนจำนวนมากเลยบอกว่าไม่จนจริงอ่ะที่มีบัตร อันนี้ผมบอกแล้วใช่ไหมว่ารัฐบาลนี้เขาไม่ได้มาปรับแก้อะไรเรื่องไม่ได้มาลงทะเบียนใหม่
เป็นเกณฑ์เดิมอะค่ะ เป็นผู้ที่ได้อยู่เดิม
แล้วไม่ใช่เป็นเกณฑ์เดิม
ผู้ที่ได้อยู่เดิม
มันเป็นคนที่กำหนดเอาไว้เดิมแล้ว
ใช่ เป็นผู้ที่ได้อยู่เดิมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เดิม ตามที่มีการลงทะเบียน แล้วก็ผ่านเกณฑ์ตามเกณฑ์เดิมของรัฐบาลชุดที่แล้ว
อืม อืม
ค่ะ
อืมอ่ะเพราะฉะนั้น บอกไปแล้วนะอย่างที่บอก เออ ไหน อันนายกยังเน้นว่าเป็นพายุนะ
ใช่ค่ะ ตอนที่ท่านพูดแถลง
พายุหมุนลูกแรก
ใช่
แม้ว่าใครบางคนจะบอกว่าเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปแล้ว
<chuckles>
อ่าจริงๆ
ท่านนายกยังยืนยันค่ะว่าเงินที่ลงไป หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนี้จะเป็นการสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจลูกใหญ่ลูกแรก
อืม
แล้วก็บอกว่าจะเป็นเงินที่ต่อลมหายใจให้ประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้
ขณะเดียวกันผมอยากจะบอก แสนสี่หมื่นห้าพันล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่าเงินบาทถ้าแนวโน้มมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ถึงสิ้นปีนี้อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่ายังไง เงินหายไปเนี่ยแสนห้าหมื่นล้าน
ค่ะ
มากกว่านี้อีก ผมจะคิดง่ายๆ คนที่ทำการเกษตรเข้าสู่กระบวนการการผลิตสินค้าเกษตร เข้าสู่กระบวนการการส่งออก เคยขายได้เท่าไหร่ ราคามันหายไปเพราะค่าเงินบาท แปลว่าขาย ยู เอส ดอลลาร์เท่าไหร่เงินกลับมาถึงสิ้นปี มูลค่าที่เป็นค่าเงินบาทหายไปแสนห้าหมื่นล้านมากกว่าไอ้นี่อีก
อืม
มันเหมือนตัวฉุดเลยนะ
อืม ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
อืม
คือถ้ามันเป็นค่าเงินบาทที่มันไม่หายไปแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย มันก็จะหมุนเวียนถูกไหม เพราะขายของได้มูลค่า อ่าเงินบาทอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ย ท่านผู้ชม
ค่ะ
ปรากฏถึงเวลา ค่าเงินบาทนี่ยังไม่รู้จะแข็งต่อไปหรือเปล่าแข็งแข็ง ตอนเช้านี่ตื่นมาต้องตรวจก่อนเลยแข็งขนาดไหน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูซิค่าเงินบาทวันนี้เป็นยังไง แสนห้าหมื่นล้านเนี่ย มันเหมือนตัวฉุดเลยนะ
ค่ะ
น้องไบรท์มันไม่ต่างกันนะคือเงินที่เขาขายของได้เนี่ยเขาจะเอามาซื้อต้นทุนไปลงทุนไปจับจ่าย มันหายไปเลยเพราะค่าเงินนะ
อืม อืมใช่ค่ะ
นึกง่ายๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอาเพราะฉะนั้น เอาไหน เออขอบคุณหรือยังมาแล้วยอดได้ละ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้นะคะ ใหม่เปปทีนกู๊ดไนท์ค่ะ ตัวช่วยการนอนช่วยให้หลับสนิท มีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น มีกาบ้า ร้อย มิลลิกรัม ช่วยให้สมองผ่อนคลายหลับสนิท มี แอล ที อะนีน สองร้อย มิลลิกรัม และสารสกัดจากเห็ดหลินจือ พร้อมกลิ่นลาเวนเดอร์ เหมาะกับคนที่มีปัญหาด้านการนอน
อืม
เครียดนอนไม่หลับ หลับแล้วหัวยังแล่น หรือคนที่อยากจะมีคุณภาพการนอนที่ดีนะคะ
อืม
จะได้หลับได้เต็มอิ่มตื่นมา fresh ดื่มได้ทุกวันช่วงหัวค่ำหรือก่อนนอน ขวดละ สามสิบแปด บาท มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่นค่ะ
อ้าว ในฐานะผู้สนับสนุนรายการ กลางคืน บางคนที่ถือเงินบาทจะได้หลับสบายถือเงินหมื่น อ่ะคนที่เห็นเขาผ่านไปผ่านมาเหมือนพี่วินน่ะ
ค่ะ
อ่ารับมอเตอร์ไซค์คุณป้าเลยใช่ไหม
ไปพาไปกดเงิน
พาไปกดเงินแล้วพาไปซื้อของ
พาไปซื้อของ
แล้วก็มานั่ง
เราก็จนเหมือนกันนี่
ถูกเศรษฐาเชิดไปแล้วนั่นน่ะ ฮะต่อไปไม่เลือกแล้ว ไม่ทำตามสัญญาที่ก็มีอารมณ์นี้
ค่ะ
<laughs> นี่ อันนี้เราพูดถึงเรื่องอะไร ผู้สนับสนุนรายการใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องการนอนไม่หลับ
อ่าจะได้ไม่เครียด อ่ะสักขวดหนึ่งก็จะหลับสบายเลย
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะแล่นอยู่คิดไม่จบเลยทำไมกูไม่ได้วะอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม อ่ะ